สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจอกันยามค่ำๆนะคะ วันนี้ค่ะ น้ำมีมีด หลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อรุ่งนะคะ ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีเป็นมีดเป็นควานช้างแล้วก็สำหรับพกพานะคะ ทุกท่านนะคะเรามาชมเล่มเล็กกันนะคะ อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งนะคะ ทุกท่านนะคะเป็นเจ้าของเดียวกับ เล่มนี้นะคะ เขาใช้ เป็นไม้ใส่แล้วก็สมัยก่อนเขาจะถักนะคะ ทุกท่านด้ามรวมฝัก 8 นิ้วครึ่งใบ 5 นิ้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สมัยก่อนจะใช้ถักเอาแล้วก็ห่อหุ้มนะคะห่อหุ้มไม้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ดูไม้เก่าไม้แก่ แบบ ยุคต้นๆก็ว่าได้ค่ะทุกท่านนะคะเป็นมีดของคุณตาสำหรับพกพาแล้วก็มีดควานช้างของท่านนะคะ เล่มนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็น เหล็กดำเนาะแล้วก็ ทำเป็นมีดสำหรับพกพาเล็กๆนะคะ ท่านจะใส่ถุงย่ามหรือว่าเหน็บใส่ กระเอวท่านนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งนะคะ ทุกท่านยุคต้นๆก็ว่าได้นะคะ ลายเปลวเพลิงเนาะอันนี้ก็จะเป็นเหล็กขุมนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ มีส่วนผสมหลายๆอย่างเนาะหล่อหลอมมาตีเป็นใบมีดสมัยก่อนก็เป็นใบมีด ที่จะมาตีหล่อหลอมเนาะต้องใช้เหล็กหลายอย่างนะคะ เหล็กมีมงคลเหล็กพุทธคุณนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ ไม่ใช่สนิมค่ะ ทุกท่านนี่ค่ะ เก่าแบบเป็นขุมเหล็กนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ เป็นเปลวเพลิงเนาะนะคะ นี่ค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งยุคต้นๆค่ะ ทุกท่านนี่ค่ะ สมัยก่อนก็บางๆเนาะนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ด้ามก็ นี่ค่ะ ทุกท่านอาจเป็นไม้แล้วก็ <laughs> น้ำก็ไม่รู้เขาก็ รุ่นหลานของเขาเอามาปล่อยนะคะ คุณตาท่านไม่อยู่แล้วนะคะ ทุกท่านอาจจะเป็น ทำสวมเอาตรงนี้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แต่แข็งแรงค่ะ ทุกท่านแข็งแรงแล้วก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ เก่าเดิมๆนะคะ เป็นมีดชาวบ้านค่ะ น้ำได้มาจากหลานของท่านนะคะ ทุกท่านนะคะ คุณตาท่านพกตลอดนะคะ ทุกท่านสมัยก่อนคุณตาท่านจะพกแล้วก็พกมีดควานช้าง แล้วก็มีดสำหรับพกพาเนาะเดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ พุทธคุณของหลวงพ่อรุ่งหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่าน หลวงพ่อกวยนี้ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ มีพุทธคุณสูงส่งมากๆเลยนะคะ ทุกท่านมีดสำหรับพกพาเนาะนะคะ เล็กๆค่ะ ทุกท่านเรามารับชมมีดควานช้างหลวงพ่อรุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามรวมฝัก17 นิ้วเฉพาะใบ10 นิ้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดของคุณตาค่ะท่าน ชอบสมัยก่อนก็ท่านคงชอบแบบนี้นะคะทั้งในเป็นไม้นะคะ แล้วก็ท่านจะใช้ ใช้เชือกถักหรืออย่างไรนี่แหละค่ะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เก่าไม่รู้ว่าเป็น 80-90 ปีหรือว่า100แล้วก็ไม่รู้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ แต่คุณตาท่านไม่อยู่แล้วน้ำได้มาจากหลานท่านนะคะ ทุกท่านเป็นมีดชาวบ้านจริงๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะรัดด้วยเหล็ก นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามเป็นมีดควานช้างหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เก่าเดิมๆทั้งในเป็นไม้นะคะ ทุกท่านนี่คือเนี่ย อายุประมาณจะถึง100 ปีแล้วก็ได้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เพราะว่าเชือกเนี้ยเขาทำติดกับไม้เลยเขาถักนะคะ สมัยก่อนก็จะใช้ถักเอาเนาะนะคะ เก่าแบบเดิมๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ดูเสมาเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนเนาะเนี่ยคือนี้เก่าค่ะ ทุกท่านเนี่ยเก่าแบบต้นๆเลยยุบต้นๆเลยก็ว่าได้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ แต่ก่อนท่านก็ยังไม่ได้ฝัง ตะกรุดนะคะ ทุกท่านนะคะ ปกติหลังๆนี่ก็ฝังนะคะ ทุกท่านเนี่ยก็อาจจะเป็นยุคแรกๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยทำจานแต่จะตอนนี้หรือว่าอาจจะฝังแล้วก็อาจจะคงหลุดหรือเปล่านะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อาจจะฝังเงินทองหน้าก็ได้นะคะ ทุกท่านทุกวันนี้ก็คือเขาหลุดหรือว่าเขาไม่ได้ฝังแล้วก็ไม่รู้นะคะ ทุกท่าน คืออายุ น้ำก็ประเมินไม่ได้นะคะ ทุกท่าน ผ่านการใช้งานมายาวนานแล้วนะคะเนี่ยค่ะ จะเป็นมีดพานป่านะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะท่านใช้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เวลาเดินทางไปไหนมาไหนเนาะท่านจะ เวลาไปนอนป่าเป็นมีดชาวบ้านที่ขึ้นป่าหาอยากหากินเนาะสมัยก่อนก็จะ หาของกินตามป่าเนาะมีสัตว์เยอะเพราะว่า เป็นป่าดงดิบนะคะ ทุกท่านสมัยก่อนยังห่างไกลความเจริญเนาะนี่ค่ะเปลวเพลิง นี่ค่ะ ทุกท่านนี่ค่ะลายเขาจะไม่เหมือนมีดเล่มอื่นนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะรอยลงพระคาถารอยจานไว้เป็นเปลวเพลิงขึ้นตรงนี้นะคะ ทุกท่านทางนี้ก็จะมาทางนี้ แต่ทางนี้ก็จะมารับกันทางนี้นะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ สวยงามนะคะ ทุกท่านค่ะ มีดก็มีส่วนผสมหลายๆอย่างนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เล่มนี้นะคะ เป็นลายเปลวเพลิงนะคะ เหล็กอาถรรพ์เหล็กมีพุทธคุณสูงส่งมากๆนะคะ เป็นเหล็กผสมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นเหล็กผสมนะคะ คุณตาท่านใช้มายาวนานแล้วนะคะน้ำได้มาจากหลานของท่านเนาะนะคะ สมัยก่อนนี้คุณตาได้มีด ควานช้างแล้วก็จะขึ้นตามป่าตามเขานะคะ ทุกท่านสมัยก่อนก็จะขึ้นล่าสัตว์นะคะ ขึ้นล่าสัตว์เพราะว่าเป็นป่าดงดิบเนาะอาจจะมีพวกหมูพวกเก้งกวางหรือว่าอะไรที่ตามป่าดงดิบนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะรอยคุณตาท่านใช้ปลายมีดด้วยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เรามาชมมีดเล่มที่3เนาะด้ามรวมฝัก15นิ้วเฉพาะใบ9นิ้วนะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อลุ่งเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นของหลวงพ่อลุ่งเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเหล็กก็จะเป็นข้างในก็จะเป็นเหล็กดำเนาะใบเหล็กดำแล้วก็ไม้นี่ก็เป็นไม้มงคลค่ะไม้เนื้อแข็งนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีดชาวบ้านใช้เองจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าท่านบูชาไปแล้วท่านก็จะใช้แต่ว่าจนแบบท่านไปไม่ไหวนะคะ ทุกท่านท่านแก่เฒ่ามานะ คะ ทุกท่านนี่ค่ะ ก็จะทรุดโทรมไม้ก็จะแตกนิดๆนะคะ ทุกท่านค่ะ ความเก่านี้แบบเก่าสุดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ลายเปลวเพลิง แล้วก็ ออกตรงนี้ก็จะเป็นลายโบราณนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงเปลวเพลิง แล้วตรงนี้ก็จะรอยจาน สมัยก่อนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นเหล็กก็จะเป็นเหล็กดำนะคะ ทุกท่านนะคะ สวยงามมากๆเลยเนี่ยค่ะ นี่ก็รอยฝังไว้นี่ค่ะ3ดอกนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนค่ะ เก่าเดิมๆเลยนะคะ ดูเหล็กค่ะ ทุกท่านดูเหล็กมีอาถรรพ์เหล็ก มีพุทธคุณสูงส่งมากๆเลยนะคะ เขาจะออกดำเงานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สำหรับเป็นมีดควานช้างด้ามรวมฝัก15นิ้วใบ9นิ้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เนาะนะคะ ปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยคนโดนของ หรือว่า ป้องกันมนต์ดำนะคะ ทุกท่านนะคะทำป้องกันสิ่งที่ไม่ดีเนาะจะเข้ามาหาครอบครัวเราหรือลูกหลานของเราหรือว่า เรามีบริษัทมีออฟฟิศมีร้านค้าร้านขายนะคะ ทุกท่านนะคะบูชาไปติดไว้นะคะบูชาไปให้ท่านปกปักรักษาเนาะมารับชมมีดเล่มที่4นะคะ ทุกท่านด้ามรวมฝัก17นิ้ว เฉพาะใบ9นิ้วนะคะ ทุกท่านแบบนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นมีดควานช้างหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ มีความ เก่านะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ รัดด้วยทองเหลืองนะคะ ไม้ก็จะเป็นไม้พยุงนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ใบ9นิ้วนะคะ ไม้เนื้อแข็ง นี่ค่ะ เป็นเทพสัตราจากนารายณ์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีดทรงขุดว่านแต่จะเป็นลายเทพสัตราจากนารายณ์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นอาวุธของเทพนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ กระบองของท้าวเทพสุวรรณนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยเหล็กก็เป็นเหล็ก สวยเหล็ก มีพุทธคุณในตัวนะคะ ทุกท่านถ้าเป็นออกเงาๆแบบนี้คือมีส่วนผสมหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเหล็กน้ำพีหรือว่าเป็นเหล็กต่างๆที่สมัยก่อนเอามาตีหล่อหลอมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เหล็กดีมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ เป็นรอยจานไว้แล้วก็ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนี้นะคะ ไม่ว่าเป็นเกศาหรือผงต่างๆเนาะนะคะ ที่หลวงพ่อท่าน เอาบรรจุลงแล้วทำพิธีปลุกเสกนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดขุด เป็นมีดทรงขุดว่าน แต่เป็นมีดควานช้าง ยาวยาวเป็น ถ้า 17 ขึ้นไป 15 ขึ้นไปก็ถือว่ามีดเป็นมีดควานช้างแล้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ แต่เป็นลายจักรนารายณ์ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน สันก็หนานะคะเนี่ยค่ะ มีความเก่า นะคะ สวยนะคะ มีพุทธคุณสูงส่งมากๆเลยนะคะ พุทธคุณของท่านนะคะ หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อลุ่ง หลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านครูบาอาจารย์เดียวกันเนาะ หลวงปู่สุขนะคะ หลวงปู่เทศนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ สายเดียวกันนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีดของท่านหายากมากนะคะ ลายจากนารายณ์หรือว่ายุคต้นๆมีดของหลวงพ่อลุ่งนะคะ ยุคต้นๆหรือว่าเป็นมีดหลวงปู่สุขนะคะ เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อกวยนี่ก็หายากมากๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ลายเขาจะออกไม่เหมือนใครนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ